แนงๆ สวัสดีครับ FC เพชรทองแหล่คนเดิมทั่วโลก ท่านผู้ชม จะว่าย่างโดนย่างคัก โดน จะว่าสิโดนจังใดคัก จะว่าสิคักจังใด มันนานโพด จนเกือบจำบ่ได้พุ้นนะ เบิ่งทางเข้าก็ฮู้ว่าพ่อทองแหล่สิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งใดนี่ มาขอเบิ่งของปีใหม่เพิ่นนี่ ย่างคักโดนแล้วบ่ได้มาหาเพิ่น ศาลปู่ตา ปู่ดาได้ล่ะ เดี๋ยว มื้อนี้มากับไผก่อน มากับสามแถวข่อยนั่นล่ะ ปากน้ำสมุทรปราการ 1885 เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ 17 มกราคม พ.ศ. 2569 ฮะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมื้อนี้มาศาลปู่ตาครับ ศาลปู่ตานี่ ศาลปู่ตานี่ เคยจาดพ่อทองแหล่กับลูกอามนี่มาอย่างคัก บ่แตกต่างกับปู่ขุนหาญ เว้าเรื่องจาดหวาแล้วครับเนาะ นี่แหละครับ เพราะว่าโดนแล้ว นานแล้ว พ่อทองแหล่บ่ได้มาหาเพิ่นโดน ศาลปู่ตา ศาลปู่ตานี่อยู่ไสติ เป็นพื้นที่ศาลปู่ตาของชาวพี่น้องบ้านหวาน แล้วก็ว่าพี่น้องบ้านหวาน ที่บ้านซาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าใส่ต่อ ให้ชาวพี่น้องบ้านหวานเฮานี่ โอ้ย นอนหลับฝันดียังคักตัว โรคภัยไข้เจ็บบ่มีแล้ว แล้วครับเนาะ มาที่นี่ช่องพ่อทองแหล่ก็สิมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นตัว ขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลใหญ่ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้าแหม เป็นของขวัญปีใหม่นะครับนะ ศาลปู่ตานี่ศักดิ์สิทธิ์สุดยอด เฮ็ดให้ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สามตัว สองตัว ไม่ว่าจะเป็นเลขเซียมซีหรือเลขธูป เพิ่นได้เข้ามาเบิดแล้วครับนี่ ศาลปู่ตานี่เดียว ศาลปู่ตาของพี่น้องชาวบ้านหวานนะครับเนาะ พ่อทองแหล่ก็มาสมัครเป็นลูกศิษย์เพิ่นโดนแล้วตัว ศรีบรรษาหาบ้านลือนะครับเนาะ ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา ผู้ขามาดีมางาม พาเอฟซีของผู้ขามาขอโชคขอลาภ ศาลปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแดนนี้ บักขี้ดื้อ พ่อทองแหล่จำผมได้บ่ครับ โดนแล้วได้จังมานี่ มึงยังสิจำบ่ได้ ปกปกเปียกๆ จังสิบักทองเดิมคนแล มึงผ่านมา มึงบ่ค่อยแวะเข้ามาเด้บักอันนี้ ผมก็ไปทางอื่นอยู่ครับนะ เข้าใจนะครับเนาะ ศาลปู่ตา บัดที่นี่มาแล้วติ 17 มกราคม พ.ศ. 2569 จัดเลยผู้ขาคักๆ บักทองแหล่ขี้ดื้อกันนะ ไปวางมันก็คักกันนะปู่ ไปตั้งห้วยไร่ก่อน ว้าว นะท่านผู้ชม บัดที่นี่แต่งตั้งห้วยลงห้วยไร่แล้ว เตรียมพร้อมเตรียมหยังแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ FC เพชรทองแหล่คนเดิมทั่วโลก มางวดนี้มาศาลปู่ตา ศาลปู่ตาบ้านหวาน ตะกี้นี่พ่อทองแหล่กับหนุ่มอามานี่ เพิ่นจาดสนั่นหวั่นไหว มากลางค่ำกลางคืนเนาะครับเนาะ งวดนี้มาปาด ปานว่ามาขอไปไม่เอาโลด โดนแล้วช่องหมอทองแหล่คนเดิม บ่ได้มาหาเพิ่นศาลปู่ตาผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ศรีบ้านซาหาบ้านลือเคยจาดเพิ่นแล้วกับหนุ่มอามมาแล้ว เคยให้ตรงๆ 3 ตัวและ 2 ตัว เลขธูปและเลขเซียมซี 3 ตัวและ 2 ตัว ศาลปู่ตา เพิ่นอยู่สถานที่เพิ่นอยู่ของพื้นที่ของ พี่น้องชาวบ้านหว่าน บ้านหว่านนะครับเนาะ เพิ่นมีสอง พี่น้องชาวบ้านหว่านนี่พื้นที่ของเพิ่นนี่ที่ว่าศาลที่พ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภ มีสองศาลครับ สร้อยมณีสองล่างกับ นี่แหละครับ กับศาลปู่ตานี่แหละ นะครับเนาะ ศาลปู่ตานี่แหละ เพราะว่าเพิ่น โน่นนั่นเพิ่นก็สิไปไสมาไสก็มากราบมาไหว้มาบอก ให้คนนี้ดีกว่าใส่ศาลปู่ตา เพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ พอทองแหล่เจอมาเดี๋ยวนี้ จังเว้าได้ปะ มาลาเบิ่งกันนะ ลายยาวติมาขอเพิ่นกันนะ ศาลปู่ตาครับ เอาคักๆ ให้ผู้ข้าได้ บักทองแหล่ขี้ดื้อ โดนๆ จะมาหาท่าน จานได้บ่ได้คือว่าไผไผโลดแหม เอ้ย เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังมาว่ากันท่านผู้ชม บอกคนไว้จักก่อน เดี๋ยว มาหาโน่นหานี่มันกินกัน บักทองแหล่ขี้ดื้อนี่มา มันลายยาวโลดบักนี่ แม่นอยู่ครับ คิดฮอดเนาะ คิดฮอดศาลปู่ตาเอ้ย บ้านหว่าน พ่อทองแหล่นอนบ่หลับ มาขอโชคขอลาภเดี๋ยวให้รางวัลใหญ่เด่น ปู่ จัดเต็มนะครับนะ ปู่ตาครับ จัดเต็ม ดอนนี่มันเป็นดอนคือกัน เป็นดอนคือกัน คล้ายๆ กับปู่พญาเต่า มันสิเป็นระยะระยะ คือไส้กรอกนี่ละดอนเลาะห้วยนี่ เฮ้ย พญานี่ก็ได้ผม เอ้า เป็นระยะ เป็นดอน เป็นดอนไปไหมเขาเอิ้นไหม อันนั้นก็ดอนปู่เต่า คันสิว่าเป็นป่าเป็นดอน ท่านผู้ชม อันนี้ก็ดอนปู่ตา หุ้ย ปู่ตานี่ก็มีหลายปู่ตาเนี่ย มันสับสนนี่ ดอนปู่ตานี่คือใส่หน่อย อยู่บ้านลำโกนก็แม่น ที่หนุ่มอามเคยไปถ่ายทำประจำ มีกุมาร อันนี้มันปู่ตา ศาลปู่ตา ชาวบ้านหว่าน แล้วก็ปู่ตาคือกันไหม เอ้า ว่านไปตัวคนแล ใหญ่มันสับสนเด้อ เคยสับสนติเนาะ บวกคักมันนี่ไหม โอ้ เอาเทียนมาจุด ไปเอ้นี่ยังบอกเงาเราลืมด้วยเจ้า แม่นอยู่ เอฟซี พี่น้องชาวบ้านหว่าน บ่ต้องแลกหลายเด้ แล้วก็เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลืมก็ได้ก็แค่นะครับเนาะ เจ้าถูกเบิ่งคลิปบ่ต้องแลกคนเดิมนะครับเนาะ พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งเป็นหยัง เป็นเศรษฐีไม่ข่อยเด้ มือคนแลนี่แหละ แล้วก็เนาะ ตรงนี้แล้วจานทองแหล่หัวลงหัวหลอดเป็น เครื่องเดือนตัวปู่ตานี่แหละน้องเนาะ เจ้าลูกอามว่าเป็นหยังก็ต้องเรียสิเป็นกำลังสู่เขาบ่ได้ผลทดลองกำลังสู่ดอกหว่า เด้อปู่ นะ เอาถูกว่าหยังมาจุดมาบอกมาก้าวเพิ่นเชิญเพิ่นกันนะมาบอกต้องเรียกขี่ดื้อคือมาคือเสียงดังแท้เพิ่นก็สิว่านะ บักอันนี้บ่เปลี่ยนแปลงเนาะมึง เฮือนห้างไปโดนแล้วก็มาเว้าคือเก่าผมคิดว่ามันสิว่าไหมครับเด้อ ผมคิดว่าสิว่าปู่ตาสิว่าผมแหม มันมึงไปมึงก็มาเกิดคือเก่าเนาะมึงก็ได้ เป็นว่านะผมคิดว่าแหม เดี๋ยวสิว่า คนผู้เก่าเนาะปู่ผู้เก่าตะเนาะ เพิ่นเคยว่ารักเดียวใจเดียวสิโอ้ อ้าว รักเดียวสิใจเดียวตะเนาะ รัก FC ตัวของผู้ขาตัวของพ่อทองแหล่ตัว รัก FC ทุกท่านตัว ทองแหล่หว่า อยากให้โชคให้ลาภ บ่รักบ่ฮักก็สิบ่มักก็สิบ่ขอโชคขอลาภให้ผู้เจ้าติ ว่าก็สิเว้าตามหลักเด้นี่ คนบ่ลาบ่มักกันมันสิปานนี้ติเฮ้ยฝนตกฟ้าฮ้องน้ำท่วม พ่อไปได้ก็ไปแหมป้า แต่ลืมบ่ได้คืออะไรก็แค่ไว้ตาแล้วล่ะว่า ฟังเสียงนกหนูบ่ปีเพิ่นฮ้องนี่ ศาลปู่ตานี่ บ่ได้มาเพิ่นโดนนี่เดี๋ยวก่อนเนาะ ปู่จะเต็มครับ ปู่ตาจะเต็ม มาท่านผู้ชมผู้ใดเคยได้โชคได้ลาภกับศาลปู่ตาเพิ่นเนี่ยก็มาบอกมากล่าวพร้อมพอตอนแรกคนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อศาลปู่ตา อยู่ที่พักสถานที่ พื้นที่ของพี่น้องชาวบ้านว่านไหว้คนนี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมพ่อตะเลคนเดิม มาขอโชคขอลาภพระ FC ผู้ขา บติว่าผู้ขาลืมบ่แม่นะครับนะเฮือนหางไปโดนแต่ว่าคิดฮอดทุกเสมอเวลา เดี๋ยวหาแวบมากกับไม่หลีอ่ะ วันนี้ผู้ขามาขอเป็นของขวัญปีใหม่ศาลปู่ตาโดนแล้วผู้ขาบ่ได้มาหายางคักยางหยังบ่ได้ลืมบ่ได้เอ่ย คิดฮอดประจำเนาะกับเนาะศาลปู่ตา คือหู้ตัวบักขี้ดื้อลูกอันนี้จังกูมันไปใส่หนอปู่ตาสิหู้ดีนะจะทำท่าถามบ่ซื่อว่าเอาศักดิ์สิทธิ์เนาะอ่ะ มื้อนี้งวดนี้ผมมาหาแล้ว17 มกราคมพ.ศ. 2519เป็นปีใหม่แล้วครับนะเป็นปีใหม่แล้วแหม ไปที่นี่ก็จัดให้ผู้ขาคักผู้ขาพา FC เพิ่นว่าบ่ต้องแลก็เดิมศาลปู่ตานั่นแหม คือบ่ไปหาเพิ่นบ่นะผมเฝ้ามาอย่างไว ไปขอเป็นของขวัญปีใหม่ปู่ตากันนะพุ่นนะอ่ะ ศาลปู่ตาครับบัดที่นี่งวดนี้ผมบักต้องแลขี่นี่ก็สิมาขอเป็นรูปแบบเลขเซียมซี่3ตัวกับ2ตัว กับเลขธูปหลังจากผมกล่าวจบก็ขอเชิญศาลปู่ตา ปู่ตาเนี่ยกล่าวสามขุมมาหยิบเลขธูปไปผู้ข้าคักๆกันนะ ให้เพิ่นได้ฮู้จักว่าไผเป็นไผแหม เงียบไปโดน อยากดังอยากปัง มาที่นี่เปิดศักราชใหม่ให้คักๆ ให้บารมีของปู่ตานี่คักๆ ให้โชคให้ลาภผู้ข้า เวลาผู้ข้ามาขอสามตัวและสองตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดนี้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ก็เป็นวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2569 ขอเป็นเลขเซียมซีสามตัวและสองตัว ก็เลขธูปเท่านั้นครับนะ ด่วนๆ จังมากก็ขอทำนี่ละ จะได้ผู้ข้าคักๆ ไปฝากไปต้อนเอฟซีของผู้ข้า ผู้คนทำมาหากินลำบากทั่วโลก น้องเนาะ ทองแลขี้ดื้อ นับถืออย่างคัก ศาลปู่ตาอยู่ในหัวใจอย่างคัก มาเที่ยวใด ผมคิดว่าปู่นี่สิเดือดตนบักทองแลขี้ดื้อ แขนขามันบ่ดี บักอันนี้นี่กินฮอดมันอยู่มันมาพอดี ผมคิดว่าสิว่าแล้วครับเนาะ เอา มาถึงไหนกูจัดให้มันเต็ม เอา ขอบคุณครับ นี่คิดว่า ผมหวังว่าศาลปู่ตา ปู่ตานี่สิมอบโชคลาภใหญ่ผ่านช่องไปตั้งแต่คนเดิม เลขเซียมซีสามตัวและสองตัว และเลขธูปให้คักๆ ไปให้เป็นคักๆ เอฟซีผู้ข้าคิดฮอดคิดถึงคักๆ หงายหลังตึงเป็นของคนปีใหม่ สาธุ เมื่อยเด้เนาะ โอ้ เจ้าล่าเย้าวันนี้ข่อยว่าเจ้าบ่หายใจ นึกเมื่อยก็อยู่บ่ได้แล้ว หอบหอบไหม ว้าว นะ ปู่ กล่าวสามขุมมากันนะ มาหยังล่ะ มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าในกระป๋องนี่ ชุด 17 มกราคม พ.ศ. 2569 นี่ละ เอา ศาลปู่ตาครับ กล่าวสามขุมแล้วแต่ท่านที่จะขุม มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าคักๆ ไว้ฝากไปต้อนเพิ่นก็นะ เป็นของขวัญปีใหม่นี่ อาดิเกนนี่จะต้องมอบให้ลูกในบ้านวันในสวนของท่านนี่คักๆ นะ นี่ละ ย่าพี่น้องหวานๆ นี่ละ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภใหญ่กับปู่ตากันนะ ไปเบิ่งทานท่องชาวบางแล ฝากไปต้อนเพิ่นว่าจะไป อ่ะ เดี๋ยวครับ จึ๊บ ปาด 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 เอาไปยังละปาด ว้าว แล้วยืนเนาะ ยืนนี่ตำตึงเลย ตำมาต้องแลตึงเลย สุดยอด หยุด มันใหญ่เด่น โดนๆ นี่ใครๆ ก็ว่าเพิ่นเฮ็ดอยากให้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอยากให้คัก โอ้ ขนหัวลุกตั้งแต่เดียวเข้ามา เพิ่นว่าเพิ่นคือสิเตรียมเลขไว้ พอตอนแรกคนเดิมเนาะปะนะ ผมคิดว่าเพิ่นสิวางซั่นแหม แม่นบ่ปู่ กูคิดฮอดมันจังสิไปเฮ็ดมันจังไดบักอันนี้พอนะ พอดีมาพอดี เอ้า จัดเต็มแล้วบักหำ ผมคิดว่าเพิ่นสิว่าแล้ว ขอบคุณครับปู่ ขอบคุณย้อนหลังด้วยปู่ ศาลปู่ตาและล่วงหน้าอยู่เดียวอยู่นี่แล้ว ให้โชคให้ลาภคึกคัก โอ้ บ่รู้เบียร์แท้ หนอ เฮ้ย หาเทียบบ่ได้เด่นเนาะครับเนาะ เออ ขี้ดื้อเอ้ย โอ้คนดื้อนี่อยู่ไสก็ดื้อเนาะเอ้า ก็จักแล้ว ปนอยู่ไสก็เป็นปนมันจะเป็นแก้วได้ติ เจ้าตำปนเป็นแก้วไปบ่มีดอก ต้มยำหัวปลาจังสิไป ผลสุดท้ายมันสิเป็นอ้อมปูนบ่แม่นเลยเอ้านี่เนี่ยยาวเนาะจักแล้ว เข้าไปจะเถือกก่อน มาหยังล่ะ เสียงซีดแม่นบ่แม่นอยู่ ต้องหันหน้าไปทางนี้ นะ ท่านผู้ชม บัดที่นี่ นาทีระทึกใจนาใจระทึกทีเจ้าเบิ่งคักคักแลกคักคักบัวคักเลขท้าย3ตัว รางวัลที่1ได้เลขท้าย2ตัวกลาง เลขทูปกับจุบมาแล้วล่ะปูจับเต็มครับ ขอเชิญปู่ตา93ขุมลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายรางวัลที่1ไปมอบไปฝากไปตอนผ่านช่องพระต้องแลบักขี่ดื้อของเจ้าคักคักกันนะ เป็นไข่พระต้องแลมาไว้แต่น้อยจังโอ้ยหลายงวดแล้วพระต้องแลต้องไปบ่ไปเจ้า ดวนสวดดวนหยังมาแล้วเลขท้ายรางวัลที่1เจ้าละ แงงเพราะว่ายืนเขย่านี่เสียมซี่มันตกลงราง หยิบขึ้นมา อึ๊บ เสียงยินน่ะอึ๊บน่ะโอ้อ้าวไม้แรกเขาเรียกท้ายแล้วหนึ่งสารปูตามาไผ่ นาย ไม้เลข9ครับ ไม้เลข9แล้วก็นอกไม้แรกไม้เลข9เด้ อย่าลืมเก่ากับหกตัวเดียวกันหวา ปู่ตาครับ บัตรที่นี่เป็นไม้ที่สองต่อจากไม้เลขเก้ามาตี อุ้ยอย่าลืมอย่าพลาดบ่ได้เด้นี่ให้ตรงๆเปียๆว่าบริบัติเจ้าเอ้า แนว ไม้ที่สองแต่อย่างไม้เลขเก้ามาหมายเลขนับเบอร์วันครับ หมายเลขหนึ่งร่วมกัน91 91 91ว้าวป้าปูจัดเต็มครับศาลปูตา บัตรที่นี่เป็นไม่ตัดสินยากครับฝากเป็นของขวัญปีใหม่ ไปฝากไปต้อน FC พระแสดงคนเดิม ผู้ผลทำมาหากินลำบาก ผ่านช่องพระแสดงคนเดิมปูตาครับ เอาโดนๆจังมานี่จัดจะให้ผู้ใดหงายหลังตึงซะ ให้คักให้แน่เสนอคนนั้นโดนๆจังมานะอ่ะ ส่วนใหญ่โดนๆจังมานี่ระวังไว้โดด เอาต่อจาก91มา ตัวตัดสินตัวจาก91มาเลขท้ายแล้วหนึ่งก็ไปยังที่17 มกราคมพศ2519ยังตัวตัดสินตัวว่างโบริปา อย่างนั้นปา ตัวตัดสินต่อจาก91มาหมายเลข4หมายเลข4ครับ914 914ป้างามคือเลขเถอะ เลขคืองามเถอะตายตายตาย914ครับนะ914 914สวยมากเลยปูตาจัดเต็มนะครับขอบคุณขนหัวลูกอย่างโอ้โห อ่ะ บัตรที่นี้ บัตรที่นี้สองตัวได้บัตรโอ้สองตัวครับ สองสองตัวสองสองสองตัวเอาตรงๆเปี้ยๆ เฮ็ดคือจังปูกุนหารบางหันปูตาได้กินข้าวบ่ข้างล่างสองตัวหนึ่งหองตรงๆ เอาคือคนนั่นละ อ่ะ เลขท้ายสองตัวล่างงบประจำที่17 มกราคมพ.ศ. 2519ศาลปูตาจัดเต็มๆจะให้มันหน่อยหนาเขาตรงๆเปี้ยๆไม้ล่างเขาเรียกท้ายสองตัวล่าง ไม้ล่างเขาตัวแรกใช่ไหมเอ้า อย่างนั้นโอ้ ข้ามยุ่งเทิงเลย ไม้ล่างเขาสองตัวแรกไม้แรกเขาสองตัวล่างหมายเลขทูครับ หมายเลขสองครับนะ ทูหมายเลขสองโอ้ ก็คือได้เบิดเลย ไปบ่ไกลกันดอก งวดบางหันที่ข้างบน06ข้างล่าง16เห็นบ่ คนละแต้ม อันหนึงตัวเดียวกันอันหนึงคนละแต้ม บัตรที่ดีเต้ต่อจากหมายเลขสองมา เอาปูตาครับจัดเต็มเต็มเปี้ยเปี้ยกินกินว่าต้องไปกลับไปเก็บว่างปูเดี๋ยวปั๊บเพราะว่ามันโดนยากคัก สมควรที่ให้บักเต็มที่ยากคักกดหัวลูกไม้ตัดสินก็หมายเลขสองมาแล้วเอา อย่างนั้นบอสเราเดือคนเดียว อ่ะ ตัวตัดสินต่อจากหมายเลขสองมาหมายเลขนี่ข้างล่างด้วยนี่ เซเว่นครับ หมายเลขเจ็ดครับนะหมายเลขเจ็ดร่วมกัน2 7 2 7นี่ข้างล่างคนไหน2 7ด้าศาลปู่ตาท่านผู้ชม17 มกราคมพ.ศ. 2519อย่าลืมอย่าพลาด อันที่ลืมบ่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลังคนเดิมด้วยมุจะได้เป็นเศรษฐีไหมว้าว ไหวที่จะเถื่อก่อน มา บัดที่นี่ก็มาจ่อเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน พาหมู่เจ้ามาเบิ่งเลขธูปเลขหยังก็ว่าไป แล้วก็ปิว จาดจนไข่อยู่เดือนหนึ่งตัวโหโหดอนห้านั่นมั่งขึ้นกับนุ่มอามือ ท่านผู้ชมเอ๋ยบ่เคยพ้อเคยเห็น นี่แหละศาลปู่ตานี่แหละ เดี๋ยวก่อน ผู้ใดคันบ่พ้อคันบ่เจอบ่ฮู้เด้ บ่ได้เจอด้วยตัวเอง อันนี้เลขธูปนี่ชั่วละสองตัวบอกไว้ก่อน 34 นะ มาเบิ่งพร้อมกัน กัน กัน ไม่ขี้ดื้อเอ้ย จักแล้ว มาจ่อเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง แต่ว่าตัวที่สามนี่ยังกำลังสิโผล่ขึ้นมาหวา ดูนะ เดี๋ยวซูมดีๆ ก่อน อ่ะ นี่ละ เฮ็ดได้เฮ็ดส่ำนี้ละ บัดทีนี้เบิ่งเอา สามสี่หยัง อ่ะ เบิ่งตามสะดวกสบาย ฟังเสียงนกฮ้องนำ ว่า มันฮ้องอยู่นะ นกเพิ่นดอก คือว่าซั่น นกเขา เรื่องคนแลนี่ห้านะ พะนะ คนลงคนวะ เอ้า ก็สไตล์เป็นสิเนาะ สิไปวางได้สิ เบิ่งครับนะ เบิ่งเอา แล้วก็แลก และเอา เฮ้ย โอ้ โห จังล่ะ ก็สิว่า 348 ซะบ่ คันมาในรูปแบบนี้หว่า คือเป็น 340 ก็เบิ่งเอาเด้อ แต่พอก็ว่าแปดละ เบิ่งเอามันแม่นบ่นอ หมู่เจ้าเบิ่งเอา ตาผู้เฒ่า ตาบ่ดีบ่หยังดอก ตาบ่ชัดบ่เกณฑ์ไป อ่ะ ท่านผู้ชม คือเลขธูปเพิ่นเฉลยแล้ว ศาลปู่ตานะครับเนาะ 348 ครับ 348 348 นะครับเนาะ คันพุทธอันหมู่เจ้าเห็นนอกเหนือกว่านั้นติ ก็แม่นมาบอกพอตะเดิมคนแลนะครับเนาะ ตาผู้เฒ่าจะมาซ่าข่อยเด้อ อ่ะ ผมก็สิพาเบิ่งซองเบิ่งขลอกแขลจักหน่อย เพราะว่าโดนๆ จังมาจังซี่ เนาะครับเนาะ ว่าโดนๆ จังมาจังซี่ ว่าสภาพในศาลเพิ่นนี่เป็นจังได๋ เพราะพ่อทองแหล่ก็บ่ได้มา ไม่ได้มาหาท่านนาน ไม่ได้มาหาท่านโดน เฮ้ย อีหลีตัวเนาะ นานก็นานตัว โดนก็โดนตัว อ่ะ สิส่องให้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อย ผู้ใดเห็นหยังกะเกิดขึ้นได้เบิด ค่อยเป็นตัวเลข เวลาผมส่อง อ่ะ ท่านผู้ชม นี่แหละครับนะ นี่คือศาลปู่ตา ผู้เพิ่นศรีบ้านซาหาบ้านลือ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่ ให้โชคให้ลาภทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอด นี่ครับนะ พ่อทองแหล่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดน นานแสนนาน พ่อทองแหล่ไม่ได้มา แต่ว่าไม่ลืม อยู่ในใจเสมอ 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 นี่ก็ละศาลปู่ตาบ้านว่าน ทุกเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์ศรีบรรษาหาบ้านเด้อ หูทิพย์ตาทิพย์ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่ ฮู้ล่วงหน้า ว่า 17 มกราคม ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวสองตัวมันสิออกหยัง เพิ่นให้โชคให้ลาภ ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้าผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนกับพระท่านขานเด้อวะ เดี๋ยวก่อนขอเบิ่งถ้วยแก้วก่อน ก็ อ่ะ เบิ่งกันว่านี่ถ้วยแก้วถ้วยดิ หมู่เจ้าเห็นหยังบ่ บรรดาศาลต่างๆ นี่ถ้วยแก้วนี่ก็เป็นผล คือฉายามาจากถ้วยแก้วนี่คือปู่ขุนหาญครับนะ ถึงได้สามตัวได้ถ้วยแก้วเด้นี่ เอาเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นจังใดคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังใดเนาะครับเนาะ ข่อยบ่ได้ประกาศดอกว่าข่อยเห็นจังใด ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา โชคลาภไผมัน แนวหมู่นี่มันแข่งกันบ่ได้ เดี๋ยวว่าตะเลียเห็นแล้วล่ะ เห็นเลข 952 แต่ว่าหมู่เจ้าอาจสิบ่เห็นหรืออาจสิเห็นก็ได้ 952 เพราะที่ว่าข่อยบ่ได้เว้าเด้อ 952 952 นี่คือพ่อทองแหล่เห็นแล้ว อ่ะ เลขสามตัว เอา นี่ครับนะ บริเวณของศาลปู่ตา มาที่นี่ผมก็สิพาไปส่องเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ล่ะ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภจักหน่อย เพราะเป็นแนวทาง เพราะเป็นยากระใสที่ว่าหม่องใดเพิ่นเคยให้ เฮาก็ต้องพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่ง เป็นธรรมชาติธรรมดาไป คือผู้ใดเห็นจังใดคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังใดครับ อ่ะ เกิดขึ้นได้เบิดนั่นละว่า ศาลปู่ตานี่ เพิ่นเฮ็ดผ่านเกณฑ์ผ่านหยังมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงๆ เป๊ะๆ บ่ว่าสิโตดสิหยัง บ่ว่าสิเข้าตรงๆ ตรงบ่ตรง แม่นได้เบิด ก็เห็นเลข 65 น่ะ อยู่ต้นไม้นี่ ไปไทยบ่ง ไปต้องบ่งหนึ่ง แล้วก็ลา ขานแล้วก็ลา แม่นอยู่ ลาได้เฮ็ดหยัง ลาก็หาฟืนขอลอกแคแลอยู่แถวนี้ มันหกมันหยังก็เก็บขึ้นรถไป ไม้อ้อยไฟ โอ้ย นี่ เอ้า นี่ค่อยกลับมาซื้อตัวละ แล้วขึ้นรถขึ้นหยังไป อันใดมันหกมันหยังไว้ ขอเป็นไม้อ้อยไฟ เพิ่นขึ้นรถขึ้นลาไปอ้อยไฟ ไปดังฟืนดังไฟ ก็บ่มีหยังเด้ล่ะ ธรรมชาติเนาะ ภาคอีสานเป็นเรื่องนะ นี่คือภาคอีสาน เอาเบิ่งเอา อยู่จุดนี้ล่ะ จุด อันนี้มันเป็นเทียน ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาว่ามีตัวเลขหยังบ่ แต่ว่า 83 นี่ชัดอยู่ดอกว่าเห็น นั่น คันเสียง คันบอกแล้วว่าใจผมท้วง คันไปเห็นซองหลาย ท้วงหลาย มันหลายแหม เฮ็ดให้เอฟซีข่อยสับสนเด้ โอ้ แม่นอยู่ เอา ขานในวันที่นี่ลาพร้อม ขานพร้อม ลาพร้อม ต่อหน้าบัลลังก์คนนี้ อ่ะ เอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ย บ่ได้ข้ามขั้นตอน อ่ะ ปู่ตาครับ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณล่วงหน้า ที่ให้โชคให้ลาภเป็นของขวัญปีใหม่ ฝากผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนเอฟซีของผู้ข้า ผู้ทำมาหากินลำบากเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ผู้ข้าขอลากลับบ้าน ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ขอฟืนขอหยัง ไม้ตายอยู่นี่ละ ไปอ้อยฟืนอ้อยไฟ คงสิบ่ว่าหยัง ผู้ข้าเอาขึ้นเอาขึ้นลาไป มันหกมันหยังตัว อ่ะ เอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิมครับ บัดที่นี่ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าอย่างคักอย่างหยัง ตรงๆ เป๊ะๆ เกณฑ์ๆ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวเพิ่นให้ตีศาลปู่ตาตีโดนๆ จังมาเพิ่นตี แม่นหยังเนาะ บัดที่นี่ข่อยว่าแล้วตัว บ่เอายากแน่เด้ นี่แหละเว้ายาวโดน คันบ่ได้ขานได้แล้วมันสิเป็นซี่เด้ เลขท้ายสามตัวเพิ่นให้ติ ไม้แรกนะ โอ้ 914 ครับ นี่คือเลขท้ายรางวัลที่ 1 ศาลปู่ตาเพิ่นให้ 914 นะครับนะ 914 914 เลขท้ายสองตัวที่เพิ่นให้ 27 27 หรือ 72 บัดที่นี่เลขธูปเบิ่งนำกันบางหันติ 348 พอแล้วเห็น 348 348 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกันทุกท่าน ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นั้นๆ ว้าว เอา ให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภกับศาลปู่ตา พอทองแหล่บ่ได้มาโดนแล้ว มาขอเป็นของขวัญปีใหม่ฝากไปต้อนหมู่เจ้านั่นละ เอา มื้อนี้เฮงๆ รวยๆ สวยงามทุกท่าน เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ นอนหลับฝันดี โรคภัยเจ็บบ่มี เอายังไงก็บอกร้อยกว่าปี เฮงๆ รวยๆ สวยงามทุกท่าน กินข้าวหลับนอนแซ่บ กินข้าวแซ่บนอนหลับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ เฮ้ย ว่าไปก่อน ว้าว